คุณเคยได้ยินเสียงแตรรถไหม เสียงแหลมสูงที่บาดลึกเข้าไปในความเงียบของรัตติกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนที่ฝนตกหนัก ผมจะเล่าเรื่องที่อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปหลายคืน มันเริ่มต้นจากซอยตันเล็กๆ กลางเมือง ซอยที่ไร้ผู้คนสัญจรในช่วงกลางคืน ชาวบ้านแถวนั้นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เสียงแตรรถดังขึ้นทุกคืนที่ฝนเทกระหน่ำ ทั้งที่ซอยนั้นว่างเปล่า ไม่มีรถจอดอยู่ ไม่มีใครขับเข้าไปหรือออกมา ไม่มีร่องรอยใด ๆ ทั้งสิ้น แรก ๆ พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรืออาจจะมีใครแอบมาจอดรถเล่น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสงสัยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาดำวูบวาบตรงปากซอย ก่อนที่เสียงแตรจะดังขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังรอ หรือกำลังเรียกใคร ผมเคยเข้าไปสำรวจซอยนั้นด้วยตัวเอง ในคืนที่ฝนตกพลำๆ ความเงียบมันน่าขนลุกจนแทบจะจับต้องได้ ความรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และทันใดนั้นเอง เสียงแตรก็ดังขึ้น แหลมเสียดแทงแก้วหู มันดังมาจากส่วนลึกสุดของซอยที่มืดมิด บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นน่ากลัวกว่าสิ่งที่เห็น ใครบางคนเคยพูดไว้ และคืนนั้นผมเข้าใจความหมายของมันอย่างถ่องแท้ หลังจากนั้นผมก็สืบเรื่องราวของซอยนี้เพิ่มเติม พบว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนรุนแรง มีคนเสียชีวิตตรงนั้น และรถคันนั้นก็เป็นรถแท็กซี่ที่ชอบบีบแตรไล่ผู้โดยสารที่ลงผิดป้าย เสียงแตรที่คุณได้ยินในคืนฝนตก อาจจะไม่ใช่แค่เสียงแตรธรรมดา มันอาจจะเป็นเสียงเรียกของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น เสียงที่รอคอยใครบางคน หรืออาจจะเป็นเสียงที่เตือนคุณว่า บางครั้งอดีตก็ไม่เคยตายไปอย่างแท้จริง คุณว่าจริงไหม